สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะกลับมาพบกับผม kimojung กับ Guild War แมตช์สุดท้าย นะฮะก็เดือดน่าดูนะครับ ถึงแม้ว่าการชนะครั้งนี้อาจจะไม่ทำให้ติด top 10 แล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังลุ้นอยู่เพื่อศักดิ์ศรีนะฮะทำผลงานไม่ให้แย่ไปกว่าซีซั่นที่แล้วนะครับ ชนะก็อาจจะติดสัก top 15 อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วมันก็เดือดนะฮะ จากที่ตอนแรกประเมินว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากนักนะครับ อันนี้ก็คือประเมินตามสถานการณ์จริงนะฮะ แต่เราก็ให้เกียรติคู่แข่งทุกทีมนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูสถานการณ์ในช่วงแรกนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทางกิวผมก็ตีไล่มานะฮะ เป็น 2-1 2-1 2-1 อะไรเงี้ย ตามมาตรฐานนะฮะ ได้2ซ้ำอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งจัดว่าก็เป็นไปตามแผนแล้วนะ แต่เดี๋ยวพามาดูครับ คู่แข่ง top form เวอร์ฮะ เห็นไหมครับ 3 เหรียญ ซึ่งระดับบนๆ 3 เหรียญแม่งได้ยากนะ เนี่ยฮะ 3 เหรียญรัวๆ รัวๆจริงๆ บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดซีซั่นมา 2-3 ซีซั่นเนี่ย ไม่เคยมีแมตช์ไหนที่กิวผมโดนแบบทีเดียว 3 เหรียญเยอะขนาดนี้ โดนไป 8 ครั้งครับ เป็นสถิติ ปกติเยอะสุดที่โดนคือ 4-5 ครั้งเองนะ ตอนนั้นเจอดราม่ามั้ง ซึ่งเขาก็แข็งจริงอะแต่ไทยบัฟซึ่งซีซั่นที่แล้วเราชนะก็พอสมควรนะ แต่เขามาดีจริงๆฮะ ต้องยอมรับนะ แล้วสถานการณ์ในช่วงบ่ายถึงเย็นมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็คือกิวผมก็ยังตีตามมาตรฐานนะ เรื่อยๆ 2-1 2-1 2-1 นะฮะ ซึ่งมาตรฐานนี้มันจะจบประมาณ 60-70 ซึ่งก็น่าจะเป็นชัยชนะได้อยู่ดีนะฮะ แต่ทางกิวนู้นครับ อยู่ดีๆก็เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวดูผลงานนะครับ 0 0 1 0 0 0 มี 3 โผล่มา 1 ทีอีกแล้วเห็นไหมฮะ 0 0 0 0 0 0 1 1 0 0 1 0 0 0 เหมือนตีไม่เข้าอะฮะ นะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันอยู่ที่ กลับมาอยู่ใน มือเราพอสมควรนะ ก็คือยังไม่ได้เปรียบแต่ไม่เสียเปรียบมากแล้วล่ะ เพราะว่าดูจาก สไตล์การตีซึ่งเขาน่าจะใกล้หมดแม็กแล้วนะฮะ ซึ่งกิวเราถามว่าเหลือการตีอีกกี่ครั้งในการตาม4แต้มนะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้ที่ตาม4แต้มเนี่ย 4แต้มหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจไอ้แต้ม 1-2 นี่มันอัปเดตยังนะฮะ เหมือนยังไม่อัปเดตนะ 1แต้มเหมือนยังไม่อัปเดตน่าจะตามอยู่ประมาณ3แต้มนะฮะ ตาม3แต้มเราเหลือการตีอีก6ครั้งซึ่งเป็นมือวางในการตีทั้งหมดนะ6ครั้งสุดท้ายก็คือหวังผลได้หมดเลยนะฮะ กับกิลเขานะฮะซึ่งน่าจะส่งตัวใหญ่มาตีเกือบหมดแล้วนะจากที่เช็คคร่าวๆนะฮะ แต่เขาเหลือการตีอยู่8ครั้งพร้อมกับแต้มต่อในมืออีก 3-4 แต้มนะฮะ เท่ากับเขาตีน้อยกว่าเรา2ทีนะฮะเราก็นำอยู่ 3-4 แต้มนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปเป็นช่วงๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมยังไม่ตีตอนนี้นะยังไม่ถึงคิวนะ ว่าทาง Excalibur เนี่ยคลิปนี้พูดมากเลยนะคลิปสุดท้ายทนฟังหน่อยแล้วกันนะสำหรับซีซั่นนี้ <laughs> นะฮะ Excalibur จะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นจอมป่าได้อีกครั้งหรือไม่นะฮะ ต่อให้แมตช์นี้มันรางวัลที่ 11 ถึง 50 อาจจะไม่มีผลอะไรนะได้เท่ากัน แต่มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ นะฮะ ทำเพื่อคนดูทำเพื่อกิลนะแล้วก็บทสรุปทั้งหมด ของซีซั่นนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะสรุปให้เป็นระยะจนจบคลิปเลยนะอาจจะยาวหน่อยนะคลิปนี้นะ โอเคฮะจบ session แรกเท่านี้นะฮะ ไปเดาผลเล่นๆกันในใจก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาตามกับซีซั่น ตับ session 2ไม่ซีซั่น2นะฮะ สักครู่ครับ โอเคแล้วครับมาต่อกันที่ session 2นะฮะ ก็พอดีว่าปรึกษากันในกิลแล้วนะจากสถานการณ์ตอนนี้นะฮะ ให้ผมตีบีบไปเลยนะครับเพราะว่า ด้วยว่าแบ็กโรดผมดันย้ายของใส่แทโอแล้วนะทำให้แบ็กโรดผม skill ไม่ใช่ตัวเปิดของทีมผมนะทีมผมตัวเปิดคือยูชิน83นะฮะ ส่วนผมก็ดูใน list มาแล้วล่ะมันจะมีบ้านที่ไม่ได้เปิด84แบ็กโรดนะ อยู่หลายอยู่ 2-3 บ้านเหมือนกันซึ่งผมจะตี 2-3 บ้านนั้นนะฮะ แล้วก็ให้คุณโอ๊ตกับคุณมิวเนี่ยซึ่งมี84 BR เท่ากันนะ ไปวัดกับเขาเอานะฮะ2คนเพราะว่า2คนนั้นยังไม่ได้แทโอนะ <laughs> ผมได้แล้วนะก็เลย ย้ายของแล้วนะก็เป็นความโชคดีในความซวยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปหวดกันนะหวดเลยนะฮะ ตีกดดันเข้าไปก่อนนะสำหรับ skill ที่ผมใช้นะเปิด110วันนี้สดๆร้อนๆนะ ได้ลองใช้กันแน่นอนนะดูว่าจะคุ้มค่าไหมเหลือ16บี้ดูดิโคตรเคี้ยนาดเลย นะฮะโอเค ขอดูใน list แป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นเบอร์7กับเบอร์10นะฮะ นี่คือเบอร์7นะฮะ ซึ่งผมเปิดก่อน แล้วก็ skill ก่อนนะครับ หรือเปล่าวะเปิดก่อน skill ก่อน ต่อไปเป็นเบอร์10นะฮะ เบอร์10เนี่ยนะฮะตามนี้นะฮะ41แต่โป้38นะ แต่ผมได้เปิดก่อนอยู่ดีนะครับ ไปลุ้นกันครับ เบอร์7นะฮะคือ เอาจากใจนะ โอกาสได้2เนี่ย โอกาสชนะมันเกิน 70-80% อยู่แล้วนะฮะถ้าแพ้ก็คือ 10-20% ที่เหลือนั่นแหละ แต่ว่าที่ต้องตี2บ้านนี้เพราะว่าผมลุ้น3เหรียญนะฮะ ก็ไปดูเป็นกำลังใจกันว่าเราจะมีดวงพอจะได้3เหรียญกับเขากันไหมนะ ไปลุยครับผม ลุย คลิปนี้โวยวายหน่อยนะฮะ มิสเตอร์วีนะฮะ มาดูกันครับ skill เรียงมาจากบ้าน หรือเปล่า หลังจากแมตช์ที่แล้วหมิงโชว์แมตช์นี้ใครจะโชว์นะฮะ โอ้โห จิ้มเอสครับ ไปครับ จิ้มยูจีนไปก่อนครับ โอเคฮะ ปลอดภัยระดับหนึ่งครับ โดนเร่ง turn ก่อนครับ โอ้โห อย่างนี้มีสิทธิ์จะไม่สามเอานะฮะ เพราะว่าตัวอมตะด้านหน้าผมจะโดน damage ได้แล้วนะฮะ สวนไปไม่ติดครับ โอ้โห จิ้มหมิงมา เอาสิครับ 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 โห อย่างนี้โดน skill ไหนก็น่าจะต้อง skill S ล่างอะ
Assassin time.
โอเค โอ้จิ้ม2ตัวหลัง โอเคฮะ อย่างนี้เอสโดนสวนน่าจะตายฮะ อาจจะได้แค่2นะฮะ โอ้ยบ้านแรกพลาดไปแล้ว ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ช็อตไปฮะ ยิงซ้ำอีกหนึ่งทีฮะ
Assassin time.
เร่งเดิน3ตัวฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่มีบูทยืนหน้าเบาหยองแน่นอนนะสำหรับแบ็คโรสนะฮะ กินไปครับ ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าฮะ หรืออีกครั้งหนึ่ง โอเคฮะสกิดตายฮะ เรียบร้อยฮะ บวก2ครับ ที่ต้องตีเลยเพราะว่าเราจะทำคะแนนขึ้นนำเขาครั้งแรกในแมตช์นี้ให้ได้นะ ก็เป็น 55-56 ถ้าผมตีบ้านนี้ได้จะขึ้นนำทันทีนะฮะ กดดันให้เขามาตีบ้านที่น่าจะแข็งกว่าเดิมนะโอ้เขาก็ยังพยายามเก็บบ้านเหรียญหนึ่ง ของเราอยู่ดีนะ เพราะว่าบ้านที่มี3เหรียญมันแข็งหมดเลยนะฮะ แข็งในสายตาเขานะครับ อันนี้อยู่ที่คนประเมิน ไปต่ออีกบ้านครับ เอาให้มันชัดเจนกันไปเลยนะครับ ลุยครับ คุณสปิโนซ่านะฮะ
My, you need some new items.
แต่มันไม่ใช่สปิโนซ่าเป็นตัว L นะ อันนี้ไม่รู้เขาเล่นคำหรือเปล่าสปิโนโนซ่านะฮะ จิ้มเอสก่อนฮะ ติดบล็อกฮะ จิ้มโป้กินครั้งไปครับ เร่ง turn ต่อครับ โอเคฮะ อย่างนี้มีสิทธิ์ปิดเร็วได้นะครับ ปัญหาคือแบ็กโรดครับ ซึ่งการสถานะแล้วยืนอยู่ด้านหลังนะฮะ กิน3ครั้งเราจะกินยังไงให้ทันนะฮะ โหโดนตาบอดสวนมาด้วยนี่ ทะลุ buff หมิงยังไม่ตายครับ ยังอยู่ครับ สวนมาโดนโป้ไปหนึ่งทีครับ ยูจีนเพิ่ม cooldown ครับ โอเคฮะ อย่างนี้มีสิทธิ์ครับ ยังไม่โดนเร่ง turn นะฮะ หรือโดนไปแล้วว่าโดนไปแล้วนี่หว่า เพราะยูจีนเนี่ยเหลือแต่ buff block แล้ว buff เร่ง turn ไม่มีละ โอเคฮะเหลือ BR ตัวเดียวครับ อย่ายิงทะลุ buff 2ตัวหน้าเด็ดขาดโอเค3เหรียญครับ ก็โอเคนะ complete ไปบ้านหนึ่งจัดว่าใช้ได้นะ
Time.
ขึ้นนำแบบสวยๆฮะตอนนี้ฮะ พลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับตอนนี้ขึ้นนำ2เหรียญนะ โอ้ยแล้วเขาตีครั้งล่าสุดเนี่ยเขาแพ้ไปนะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์นะฮะทางกิวผมเนี่ย จะเหลือการตีอยู่ทั้งหมด4ครั้งซึ่งเป็นคนที่หวังผลได้ทั้งหมด นะฮะแต่ทางกิวเขาเนี่ย จะเหลืออยู่7ครั้งด้วยกันนะฮะซึ่งเรานำอยู่3แต้มโดยตีมากกว่า3ครั้ง ก็อยู่ที่ว่าอีก2คนที่เหลือของเราเนี่ยจะตีได้เต็มที่แค่ไหนแล้วเขาจะเจาะเพิ่มได้ไหมซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์ตอนหลังเหมือนเขาเจาะไม่เข้านะเห็นไหมฮะเจาะได้แค่1 1 1 1เนี่ย2ไม่ขึ้นเลยนะโอเคเดี๋ยวกลับมาต่อกันเบรกหน้านะว่า ผลสรุป หรือใกล้ๆสรุปจะเป็นยังไงแล้วอันดับตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงนะจะเกาะติดให้จนอันดับออกเลยนะฮะ เจอกันครับ โอเคครับมาดูกันนะครับตอนนี้ก็ สามทุ่มยี่สิบ แล้วนะฮะใกล้จะได้บทสรุปแล้ว คิวผมตีครบแล้วนะครับซึ่งคะแนนยังไม่อัปเดตนะจริงๆได้มาอีก4นะฮะก็ครบแล้วทุกคนนะอีกคนตีไม่ได้นะ ได้62แต้มนะฮะซึ่งนำอยู่6แต้ม ดีว่ามีความผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะคุณมิลินเจอ skill เทพเข้าไปรัวๆ นะฮะ ทำให้ตอนนี้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ตีมาชั่วโมงแล้ว นะครับจะเหลืออยู่6หรือ7ทีว่าเดี๋ยวนับสักครู่นะฮะ29 50 51 52 53 54เขาจะเหลือ6ทีเต็มๆนะฮะ แต้มจริงๆตรงนี้มันเป็น62อะนะ62ต่อ56นำอยู่6แต้ม6แต้มกับ6ทีนะครับจะมาดูกันว่า เขาจะทำได้ไหมนะฮะเพราะว่า คิวผมเนี่ยชนะรอบนี้ไม่ติด top 10แน่นอนแล้วนะฮะ ด้วยแต้มที่มันต่ำแค่60กว่าไม่มีทางเลยนะ แต่กิวเขาเนี่ยได้ชนะเขามีโอกาสจะลุ้น top 10ได้นะแต่เปอร์เซ็นต์ไม่สูงมากเพราะว่าแต้มเขาต่ำเนี่ยเพราะว่าแต้มก็เยอะกว่าเราอยู่200นะเขาจะลุ้นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนบทสรุปตอนจบเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งจะบอกว่าซีซั่นเนี้ย4แมตช์ที่เราแพ้ไปนะครับ อันนี้คือยังไม่ใช่ตารางสรุปนะเป็นตารางก่อนแมตช์ก่อนจะจบแมตช์สุดท้ายนะเราแพ้สเปนดิตไป1แมตช์นะฮะตอนนี้อยู่ที่3นะ เราแพ้คิวจีนคิวนี้ไปนะฮะตอนนี้อยู่ที่7นะฮะ เราแพ้อลิมิตไปตอนนี้อยู่ที่9เราแพ้ไอเควิตี้ไปซึ่งอยู่ที่10สรุปเจอแต่แข็งๆครับ ซีซั่นนี้นะฮะก็เดี๋ยวซีซั่นหน้าตั้งหลักก็ว่ากันใหม่นะเพราะว่ากิลเราก็ drop มาประมาณนึงนะฮะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพอ หลัง war เดี๋ยวมีการเสริมทัพนะฮะมีคุณโลดเข้ามาช่วยแจมนะเดี๋ยวก็ดูกันว่า ซีซั่นหน้าจะลุ้นได้ดีแค่ไหนนะซึ่งก่อนจะขึ้นซีซั่นหน้าก็จะมีการ พัก ปิดซีซั่นนะฮะเป็น pre-season ให้ซ้อมๆกันก่อนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูบทสรุปตอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแล้วกันนะฮะ สักครู่ครับผม เอาละครับก็กลับมาพบกับบทสรุปนะฮะตอนนี้อยู่ที่เวลา 4 ทุ่ม 50นะครับเหลือ10 นาทีก็ตีกันครบทั้งสองฝั่งแล้วฮะ คิวผมตีได้29คนนะฮะก็62-59ชนะไป3เหรียญนะฮะ โดยผลงานต่อมาก็คือคุณมิวได้4เหรียญนะฮะ ส่วนเขาเนี่ย ตอนแรกพยายามจะตะล่อมเก็บ1เหรียญนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ เรามาเก็บคุณไอได้รอบละ1-2รอบ แล้วพอเขาเหลือ4ทีสุดท้ายเนี่ยเขาตามเราอยู่4คะแนนนะฮะซึ่งเขาต้องการชัยชนะนะฮะ จากนั้นเขาต้องไปเจาะบ้าน3เหรียญก็ของคุณอั๋นนะฮะรอบแรกไม่ได้รอบ2ไม่ได้ ลองย้ายมาเจาะคุณกั้งซึ่งมี3เหรียญเหมือนกันก็ไม่ได้รอบสุดท้ายก็เลยทำใจครับ ไปเจาะบ้าน1เหรียญนะฮะ ก็เหมือนยอมแล้วล่ะเพราะมันเจาะไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยฮะ ก็ชนะไป 62-59 นะฮะ ก็คิดว่า top 10ไม่ติดแน่นอนนะฮะก็ลุ้นกันละกันว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะฮะ ในใจลึกๆขอสักที่ 12 13 อะไรเงี้ย top 15กำลังดีนะฮะ แล้วเดี๋ยวประมาณ 5 ทุ่มครึ่งอันดับออกเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ โอเคครับผมก็มาพบกันกับ part สุดท้ายของคลิปนี้นะฮะก็เป็น บทสรุปนะฮะก็ ทั้งซีซั่นที่ผ่านมานะว่า เราจะได้ที่เท่าไหร่กันนะฮะ ก็ตกไปอยู่ที่ 14 นะจากซีซั่นก่อนที่อยู่ที่ 10 นะฮะ แต้ม 26,640 ถ้าเทียบกับซีซั่นก่อนเนี่ย จริงๆเราเก็บได้เยอะกว่าซีซั่นก่อน 9 เหรียญด้วยนะแต่ว่า เหมือนซีซั่นนี้แต้มเขาน่าจะดีขึ้นกันมานะตรงนี้ตารางตรงนี้ไม่อัปเดตนะแต่อันดับอัปเดตแล้วนะ ก็สรุปสั้นๆนะฮะก็ผลงานเท่าเดิมฮะแพ้ 4 เท่าเดิมแล้วก็มี แต้มเยอะกว่าเดิม 9 เหรียญนะฮะแต่ว่าอันดับตกลงมาที่ 14 นะ ยังไงเดี๋ยวซีซั่นหน้าจะกลับมาทวงบัลลังก์ให้ได้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะซีซั่นหน้าเลยนะ pre-season คงไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ใครติชมอะไรถูกใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้แล้วก็อยากให้เพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับ การรายงาน Guild War ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะฮะจะเป็นกำลังใจจะตอกย้ำซ้ำเติมถากถางได้หมดนะฮะยินดีรับฟังนะฮะ เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ